เมืองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรีได้กล่าวราย
หญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณ
อินสะอาด เด็กหญิงชโลชินีแมลงภู่เกสรเด็กหญิงชมพูนุชอ่อนตา นายอิทธิฤทธิ์ก็เที่ยงธรรม เด็กหญิงกนิกาโตเจริญ เด็กหญิงธรรมธาดาจันธรรม เด็กชายปิยชัย เด็กชายธงชัยเปลี่ยนพัฒน์ เด็กชายกิตทีแสงปานแก้ว นายอุทัย เด็กชายเจษฎาอิ
บุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษของท่าน เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ ได้รับการพัฒนาศักยภาพ และสามารถช่วยตนเองได้
ประธานในพิธีเป็นอย่างสูง
พิธีมอบ โล่นะคะผู้